ครับนักศึกษาอาจารย์ได้สอนค่าขนาดอิทธิพลที่เป็นดัชนีวัดความแตกต่างของค่าเฉลี่ยมาตรฐาน 2 ประเภทแล้วนะครับ ก็คือ Cohen's D แล้วก็ HSG ซึ่งเรานิยมใช้ในการ เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมสำหรับงานวิจัยเชิงทดลองนะครับ วันนี้คลิปนี้อาจารย์ก็จะมาสอนอีกค่าสถิติอันหนึ่งก็คือ Glass Delta สัญลักษณ์ Delta เราจะใช้สามเหลี่ยม นะครับสามเหลี่ยมนี้แทนถึงคำว่าจริงแล้วคำว่า Delta นี่ก็แปลว่า different นะก็คือความแตกต่างนั่นแหละ นะครับส่วน Glass ก็ เป็นนักสถิติคนหนึ่งที่สำคัญในทางจิตวิทยาเลยนะครับชื่อ Jean V. Glass นะครับ ทีนี้ ค่า ขนาดอิทธิพลในลักษณะนี้เนี่ยนะครับก็เอาไว้ใช้ในการประมาณค่า ความแตกต่างของค่าเฉลี่ยมาตรฐานในกลุ่มตัวอย่าง 2 กลุ่มที่มีค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือการกระจายของข้อมูลไม่เท่ากัน นะ เช่นยกตัวอย่างเช่นกลุ่มทดลองการกระจายเป็นแบบนี้กลุ่มทดลองกลุ่ม E ส่วนกลุ่มควบคุมมีการกระจายต่างกันอย่างเงี้ย นะครับการกระจายไม่เหมือนกันดังนั้น นะก็ Jean V. Glass เนี่ยจึงได้เสนอว่าควรจะนะครับ มีวิธีการในการ หาดัชนีวัดความแตกต่างค่าเฉลี่ยมาตรฐานอีกประเภทหนึ่งก็คือควรจะนำค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่มควบคุมมาใช้เพื่อในการประมาณค่ามาตรฐาน ดังนั้นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่า ตัวที่เราใช้ในการหาร ข้างล่างเนี้ย ไม่จำเป็นที่จะต้องเอา SD ของกลุ่มทดลองมาร่วมในการคำนวณ นะดังนั้น ไปเอา SD ของกลุ่มหรือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่มควบคุมมาใช้ตัวหารได้เลย นะครับเขาบอกว่าทำไมถึง ไม่ใช้ ทำไมถึงสามารถใช้ SD หรือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่มควบคุมก็เพราะว่ากลุ่มควบคุมเนี้ย นะครับเป็นกลุ่มที่ไม่ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของการจัดกระทำตัวแปรอิสระ ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มควบคุมนะตัวอย่างครั้งก่อนๆกลุ่มทดลองจะได้รับการจัดกระทำก็คือได้รับการฝึกสติ 1 เดือนใช่ไหมแล้วก็วัดความผาสุกดังนั้นนะครับกลุ่ม SD ของกลุ่มทดลองเนี่ย มันจึงได้รับผลกระทบมาจากการที่เรามีการจัดกระทำ1เดือน นะ Glass บอกว่า กลุ่มควบคุม นะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้รับ การจัดกระทำดังนั้นเขาสามารถใช้ชีวิตเป็นอิสระก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นกลางอ่ะพูดง่ายๆ ดังนั้นถ้ามันเขาบอกว่าเป็นกลุ่มที่เป็นกลางเนี่ย ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่มควบคุมเนี่ยจึงเป็นค่าที่สะท้อนถึงค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานที่แท้จริงของประชากรมากกว่าดังนั้น Glass จึงแนะนำให้ใช้ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่มควบคุมเป็นตัวหาค่าดัชนีวัดค่าขนาดอิทธิพล นั่นเองนะครับดังนั้น ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าอันนี้เป็นโจทย์ใหม่นะ นักจิตวิทยาการปรึกษาทดลอง ผลของการให้คำปรึกษาแบบกลุ่ม อันนี้เป็นตัวแปรอิสระเนาะ ซึ่งคาดว่าจะมีผลต่อความสามารถในการปรับตัวทางสังคมนั้นความสามารถในการปรับตัวทางสังคมจึงเป็นตัวแปรตาม นะครับโดยที่เขาทำการทดลองโดยแบ่งคนออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุม กลุ่มละ30คนแต่อย่างไรก็ตามนะครับนะ เมื่อเราพิจารณาค่าสถิติพรรณนาเนี่ยเราพบว่า ค่าเฉลี่ยความสามารถในการปรับตัวภายหลังจากการทดลองของกลุ่มทดลอง ได้คะแนนอยู่ที่ 30.5 คะแนน ได้ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานกลุ่มทดลองที่ 2.5 นะแต่ ค่าเฉลี่ยนะครับของกลุ่มตอนนี้ค่าเฉลี่ยของกลุ่มทดลองอยู่ตรงนี้นะ30นะครับอันนี้เป็น SD ของกลุ่มทดลอง แต่ถ้าเป็นค่าเฉลี่ยของกลุ่มควบคุม ได้คะแนนการปรับตัวอยู่ที่22คะแนนแล้วก็ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 3.75 คะแนนดังนั้นนะจากโจทย์เนี้ยเราจะพบว่านะครับ ตัวค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของ2กลุ่มเนี้ยมันมีความแตกต่างกันมากดังนั้นถ้ามันมีความแตกต่างกันมากก็คือยังไง นะครับกลุ่ม นะกลุ่มทดลอง ก็กระจายน้อยกว่าเพราะ 2.5 ใช่ไหมส่วนกลุ่มควบคุมจะกระจายมากกว่า 3.25 ดังนั้น นะมันไม่สามารถที่จะเอา SD 2 อันนี้มาร่วมได้ Glass เลยบอกว่างั้นคุณเอาค่าของการกระจายของกลุ่มควบคุมมาเพียงอย่างเดียวเป็นตัวหารดังนั้นจากโจทย์นะครับ Glass's Delta จึงเท่ากับ ค่าเฉลี่ยของกลุ่มทดลองก็คือ 30.5 เนาะ ลบด้วยค่าเฉลี่ยของกลุ่มควบคุมคือ 22 หารด้วยค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน นะครับของ กลุ่มควบคุมคือ 3.75 นะครับ ลบกันแล้วหารด้วย 3.75 ก็จะเท่ากับ 2.27 นั่นก็หมายความว่าค่าขนาดอิทธิพลของ Glass's Delta จึงเท่ากับ 2.27 หมายความว่ายังไง หมายความว่า นักศึกษาในกลุ่มทดลองที่ได้รับการปรึกษาแบบกลุ่ม มีค่าเฉลี่ยความสามารถในการปรับตัวทางสังคม มากกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มควบคุมอยู่ประมาณ 2.27 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ถ้าเราวัดเป็นภาพเนาะ วัดเป็นภาพนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการกระจายของกลุ่มควบคุมใช่ไหม ตรงนี้ 0 1 2 3 ดังนั้น 2.2 กว่าตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกระจายของกลุ่มทดลองเนาะตรงนี้ดังนั้นมันจะห่างกันอยู่ประมาณเดลต้าของ glass ก็ 2 จุดเท่าไหร่นะครับ 2.27 นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการคำนวณค่า glass D นะครับ อย่าลืมหลังจากคำนวณเสร็จแล้วนะครับ ลองทำแบบฝึกหัดที่ 3.2.2 ที่อยู่หน้า 112 แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมาเฉลยให้พวกเราดูว่าคำตอบของเราถูกต้องไหมครับ